เดี๋ยวผมขอลงไปจีวรท่านนะครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับวาดไม่สวยไง ขอโทษครับเดี๋ยวขึ้นมาแก้ครับขึ้นมาแก้อีกครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกร้านทุกคนเลยที่มาเที่ยวครับ รวยๆกันทุกคนเลย โอเคครับ เดี๋ยวลงไปจีวรแล้วขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนนะครับองค์พุทธเจ้าโตคุ้มครองครับชอบใจวางในงานนะครับ ขอบคุณเด็กๆตัวน้อยที่เอาตังมาวางครับ ขวัญใจเด็กๆเลยครับวันนี้ ขอให้องค์พุทธเจ้าโตคุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณงานล้อมรั้วมันขอบคุณโรบินสันลพบุรีครับ คุณอาสวัสดีครับ <laughs> คุณอาคุมงานจัดงานล้อมรั้วมันนะ เฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อครับรู้สึกว่าตรงนี้จะเพิ่มเนื้อเข้าไปอีกกระโหลกหาย ขอบคุณบิ๊กซี พนักงานที่บิ๊กซีใหญ่บุรีที่มา เดินมาทักทายครับผมว่าครับให้หลวงพ่อรวยของพ่อครับ อีกรอบหนึ่ง